สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตรวจงานโซล่า
ครับ
นะครับที่หน้างานภาคสนามนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาคุยกับพี่แจ็คเจ้าของโรงงานที่ทำเกี่ยวกับโซล่านะครับสวัสดีครับพี่แจ็ค
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้ำ
พี่เดี๋ยววันนี้ขอสัมภาษณ์เรื่องของการติดตั้งหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่เนี้ย ผมว่ามันเสียงมันดัง
ครับ
แล้วก็มันร้อน
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายไปที่ร้านอาหารได้ไหม
ได้ดิ
แล้วเดี๋ยวเราไปคุยที่ร้านอาหาร
อ่า
โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่แจ็คในเรื่องของการติดตั้งโซล่าขั้นตอนการติดตั้งและการบริการหลังการขายเป็นยังไงบ้างโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกินข้าวครับ
สวัสดีครับ
มาคุยกันต่อครับพี่แจ็คครับ
ครับ
เมื่อกี้เราไปที่ <coughs> หน้างานกันมาแล้วแต่ตอนนี้จะขอให้พี่แจ็คเนี่ยให้ความรู้เกี่ยวกับระบบโซล่าให้กับท่านผู้ชมฟังหน่อยครับ
ครับ เอา basic
เอา basic เลยพื้นๆ
พื้นๆเลยนะ มันทำงานยังไง
ใช่ครับ
โอเคก็อาศัยหลักการของแสงแดด
ครับผม
นะครับ เราก็จะมีแผงโซล่าซึ่งรับรังสีจากพระอาทิตย์
ครับ ครับ
แล้วก็ส่งมาเข้าอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นตัวแปลงไฟ จากไฟ
อ๋อครับ
ข้างบนเนี่ยมันเป็นกระแสตรง
ครับ
ก็คือแปลผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ให้มันเป็นกระแสสลับเพื่อจะกลับเข้ามาใช้ในตามบ้านเรือนหรือตามโรงงาน
อ๋ อเราใช้อินเวอร์เตอร์ในการ
แปลง
แปลงกระแสตรงให้เป็นกระแสสลับ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็จ่ายไฟเข้าให้กับระบบของโรงงาน
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ถูกต้อง
แล้วหลักการทำงานสมมติอย่างเงี้ยแดด อย่างเงี้ยทำงานได้ไหม
ทำงานได้ครับ
ทำงานได้ใช่ไหม
ทำงานได้ระบบของโซลาร์เซลล์ก็จะทำงานน้อยหนึ่งทำงานน้อยลงน้อยลงแล้วก็มันก็จะมีไฟของทางการไฟฟ้าเข้ามาเสริมคือมันก็ต้อง maintain ให้ตามที่วัน load ของบ้านอยู่แล้ว
อ๋อพูดง่ายๆว่า <coughs> ระบบโซล่ามันจะผลิตตามโหลดของลูกค้า
ใช่
อ๋อแล้วก็ถ้าแดดน้อย
ครับ
ความเข้มแสงน้อย
ครับ
ก็ผลิตได้น้อย
อยู่ได้น้อย
ความเข้มแสงมากก็ผลิตได้มาก
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวนะว่าจะมีปัญหากับ เครื่องใช้ภายในบ้านเพราะว่าตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะเป็นตัวปรับ ให้ความสมดุลอยู่แล้วระหว่างไฟโซล่ากับไฟของการไฟฟ้าให้จ่าย สม่ำเสมอ
อ๋อมีเทคโนโลยีตัวนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่
แล้วเรามีอุปกรณ์ป้องกันอะไรบ้างครับไฟช็อตไฟเกินไฟขาดอะไรมันมีตัดไหม
มันมีตัดอยู่แล้วในตัวอินเวอร์เตอร์เองเขาก็มีพวกฟิวส์ในตัวมีพวกระบบกด arc fault อะไรต่างๆการช็อตอยู่ข้างบน
อ๋อ
นะครับ
โอเคครับ
นี่น้องยาเลยนะ
น้องยาย่าตูเล่
ยาย่ามาเสิร์ฟเลย ยาย่าตูเล่มาเสิร์ฟเลยครับ
มาต่อครับพี่แจ๊คครับแล้วขั้นตอนการติดตั้งเราทำยังไงบ้างครับเริ่มจากอะไรครับ
เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องสำรวจหน้างานพื้นที่
ครับ
ว่าพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการจะติดเนี่ยหลังคาเป็นประเภทไหนเป็น
ครับ
metal sheet เป็นกระเบื้องลอนคู่หรือเป็น CPAC เพราะว่าเราจะต้องเลือกอุปกรณ์ในการติดตั้ง
อ๋อ
นะครับ
ไอตัวเมื่อกี้เป็น
เป็น
เมทัลชีต
metal sheet
โอเคครับ
อุปกรณ์ก็จะเป็นเขาเรียกว่า L feed ภาษาโซล่าอุปกรณ์โซล่านะครับเราก็ต้องดูพื้นที่พอไหมพื้นที่เพียงพอแล้วขั้นที่2ก็ต้องดู
อ๋อครับ
ชนิดของหลังคาครับแล้วก็มาคำนวณพื้นที่แล้วก็คำนวณอุปกรณ์ในการใช้
ครับ ครับครับ
ขึ้นแรกขึ้นต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยพอได้มาเสร็จเรียบร้อย นะครับเราก็เริ่มกระบวนการติดตั้งแล้ว
ครับ
เราก็เอาอุปกรณ์ยึดแผงเนี่ยขึ้นไปติดข้างบนก่อนซึ่งมันจะเป็นตัวอย่างที่ผมบอกเป็น
อืม
L feed เนาะแล้วก็เป็นตัวรางสำหรับรองรับแผงขึ้นไปติดตั้ง
ครับ ไอ อ๋อไอที่เขาเรียกว่าเรียวอะนะ
เรียวครับนั่นแหละครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บก็เสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยมันก็จะมีทางเดิน นะครับทางเดินก็คือเขาเรียก walkway เพื่อมาให้มีการเหยียบหลังคาเข้ามาก
อ๋อติดตั้ง walkway
ติดตั้ง walkway นะครับเสร็จปุ๊บ
ครับ
แล้วก็เราอาจจะ ทำวิธีนี้คู่กันได้ครับพวกรางสายไฟ DC คู่กันไปเลย
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ถึงเอาแผงโซล่ายกแผงโซล่ามาวาง นะครับจัดแผงเข้า
อืม
connector ของแผงโซล่าแล้วก็ลากสายไฟ DC ลงมาข้างล่างมายังตู้ของฟิวส์เพื่อจะเข้าอินเวอร์เตอร์
อืมเฮ้ยผมถามนิดนึงไอขั้นตอนการยกแผงการที่พี่เอาแผงขึ้นไปอ่ะ
ครับ
เออพี่แจ็คทำยังไงครับใช้คนหรือว่าเราใช้ เครื่องมืออะไรช่วยครับ
ถ้าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเราก็จะใช้รถเครน นะครับ
อ๋อโอเคมายกเลย
เอาเครนมายกเราก็จะมีเราจะสร้างกระเช้าเพื่อจะมาใส่ลังพาเลทของแผงอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็ยกทั้งกระเช้าขึ้นไป
อ๋
นะครับแล้วก็ไปเอา
อ
ทยอยออกไปทีละแผ่นละแผ่นให้คนลำเลียงเข้าไปตำแหน่ง
อืมแต่ฟังดูแล้วก็ไม่ง่ายเนอะทุกขั้นตอนเนี่ยมันมีอันตราย
นะครับ ใช่
แล้วพี่แจ็คมีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุยังไงครับใช้อะไรครับ
ใช่ คือคนของผมเนี่ยมีใบ cert ที่สูงทุกคน
อ๋อต้องมีอบรมใช่ไหม
มีการอบรมครับเพราะว่าลูกค้าแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยคือจปเนี่ยเขาจะตรวจเลยว่าเรามีการอบรมไหม
ครับ อืม ครับ
ชุดเราพร้อมไหมรองเท้าเราเป็นแบบไหนเรามีการ ไล่ลายการเลี้ยว กันบริเวณ barricade ที่ห้ามเดินเข้าไปนะครับคล้อง
อืม
safety อะไรต่างๆเนี่ยมีหมดมีหมวกมีอะไรต่างๆพวกนี้ต้องฝึกฝนต้อง
อ๋อแล้ว ต้องฝึก
มีการอบรม
อ่าฮะ
นะครับ
อ๋อแล้วขั้นตอนการติดตั้งเมื่อสักครู่เนี่ยอย่าง120กิโลวัตต์ที่เนี่ยครับใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ สำหรับผมเองนะ
ใช่
20 วัน
20วันเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าผมของผมเข้าหน้างาน
อ๋อ
100% นะครับของผมเอง
20วันนี่คือรวม commissioning
รวมแล้วครับรวมแล้ว
เซตรวมออนระบบได้เลย
ใช่
อ๋ออุ้ยก็ไวนะ
ก็มันอยู่
ไวไวไว
ที่การบริหารจัดการนะครับ คือถ้าเกิดเราไม่รอของอุปกรณ์ไม่รออุปกรณ์เรามีของเสิร์ฟ
อืม
100% เลยทุกอย่างเข้าหมดเลยตึ้ง2
ครับ
3 4 5ปุ๊บ ช่างทำให้ทันเถอะ
อ๋อแล้วพี่แจ็คก็มีบุคลากรที่ดีนะช่วยในการบริหารนะ
ใช่ใช่ใช่ก็นี่ไงพอมันไม่เกินเดือนไงผมต้องมาเสียมือนี้ไง
อ๋อ
คุณผู้จัดการ PM เดี๋ยว engineer ผมมาเนี่ย site engineer ผมมาแม่งนี่เนี่ยเพราะพวกคุณสองคนเดี๋ยวผมต้องเสียมื้อนี้ไงครับ ไม่เกิน30 วันนี่ไง
บอกแล้วไงอย่าเล่นกับระบบอย่าเล่นกับผม
แล้วไม่ได้เสียพี่นางไม่ได้เสียอย่างเดียวนะมีอะไรนะอะไรพออะไรบล็อกอีกนะ
นี่ งะ นี่ Party Box JBL Party Box
ไปดูด้วยกันเลย18,000
Director เขาบอกว่า น้ำ ให้ดูงานนี้ให้พี่เนี่ยเดี๋ยวติดสินบนเดี๋ยวพี่ซื้อนี่ให้ไอ้ Party Box อะเวลา
ดูหนังเนี่ย
เวลาน้ำไป outing กับพี่หลังอะไรเงี้ยก็เอาไปตั้งร้องเพลงกันเอาได้ดิจัดให้ดิแป๊บเดียวจบ
แล้ว30 วันแม่ง20 วันเองอ่ะผมก็เสร็จดิ
แป๊บเดียว เรียบร้อย
ปากเป็นเอกไปแล้วดิ
อย่าเล่นกับระบบ
ปากเป็นเอกไปแล้วพี่หลังมันไม่ได้แล้ว
อ่ะเดี๋ยว
นะครับ
กลับมาต่ออีกนิดนึง หลังจากติดตั้ง commissioning เสร็จแล้วเนี่ย ในระหว่างนี้พี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างครับ การทำงานเนี่ย
มันก็จะมีปัญหาเรื่องหน้างาน หลังคาจริงไม่เหมือนในแบบ เวลาเราขึ้นไปทั้งแรกเนี่ยนะทุกในแบบมันก็แบบเนาะมันอยู่สเกลในการเขียน AutoCAD อะไรต่างๆอ่ะพอหน้างานจริงในระบบก่อสร้างเนี่ยมันก็จะมีการผิดเพี้ยน ช่างผู้ชำนาญเนี่ยเขาจะต้อง ดูว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะตรงนี้มันต้องมีปรับแต่ง แล้วก็มา as-built ทีหลัง
อ๋อก็คือไปหาระยะ ใหม่จากหลังคาจริง
ใช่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 ครับอย่างอุปสรรคอย่างสมมติว่าแปรบางที่เราวางไว้เปล่าอย่างยกอย่างบันไดลิงถูกไหมฮะในแบบมันมา1.50
อ๋อ
เมตรแต่อันนี้มันมาประมาณ1.60 เมตรดังนั้นมันก็ต้องมีการ เราทำขาบันไดลิงมาแล้วมันต้องตัดขาแล้วเชื่อมใหม่ประมาณนี้ครับ
อ๋อมันก็ทำให้งานล่าช้าไปบ้าง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ธรรมชาติมีไหมฝนด้วย
ฝนจริงๆแล้วฝนนี่ก็คือไม่ใช่อุปสรรคเรื่องใหญ่คนทำโซล่าชอบฝนนะ
มันเย็นใช่ไหม
มันเย็น
อ๋อ
เพียงแต่ว่าไม่ได้ฝนตกสู้ๆหนักๆนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยครึ้มๆอย่างเงี้ยยิ่งชอบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับเริ่มมีสัญญาณไม่ดีปล่อยๆเนี่ยเราก็ให้เรียกลงมาแล้ว เรียกลงมาแล้วนะครับ
แล้ว บริการหลังการขายพี่รับประกันกี่ปีครับ
ในส่วนของผมเนี่ยผมจะชอบคุยกับลูกค้าจะถามผมว่า คุณแจ็ค คุณติดตั้งผมเนี่ยคืนทุนกี่ปี อย่างไซส์เนี้ยก็3 ปีครึ่งนะครับ3 ปีครึ่งผมก็บอกอย่างนี้ดีกว่าพี่ผมให้พี่5 ปี พี่ ช่วงระหว่างคืนทุนเนี่ยพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะค่า O&M Operation and Maintenance เนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ผมหมด
อ๋อ
นะครับ
ก็คือ5 ปีเลย
5 ปีล้างแผงปีละ2 ครั้ง ยกเว้นหน้าฝนอะไรนะครับแล้วก็เข้ามาดูตรวจเช็คอะไรต่างๆมีปัญหาเรียกเข้ามาได้
อืม
นะครับก็สังเกตดูจากไซส์เนี่ยข้างๆกันเนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้วติดผม500 กิโลวัตต์
อ๋อข้างๆโรงงานเมื่อกี้ที่เห็นอยู่
ใช่ครับนั่นคือ500 กิโลวัตต์ก็ใช้
ครับ
SMA เหมือนกันเนี่ยลูกค้าบอกต่อกันมานะครับแกก็เห็นด้วยไม่ต้องคุยอะไรมากแค่
อืม
ดู performance มา3 ปีที่แล้วจนทุกวันนี้ไม่มีปัญหาเขาถามกันเขาเป็นเถ้าแก่เขาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
เขาเช็คกันมาแล้วครับ
ครับ
เราก็ได้เราก็ส่วนหนึ่งของผมก็ได้ลูกค้าบอกต่อด้วย นะครับ
และอย่างลูกค้าที่สมมติถ้าเขาเห็นในรายการในช่องเนี้ยเขาอยากจะติดตั้งโซล่าติดต่อพี่แจ็คได้ยังไงครับ
เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไว้
เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรแล้วก็ลงเพจ
ได้ครับลงเพจลงไลน์แอดอะไรต่างๆไว้
พี่แจ็คไว้ให้เนาะ
ได้ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็
วันนี้เขาพอแค่นี้ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวจะเย็นแล้ว
อย่างนั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ทำไม
จะไปพี่แจ็คครับแล้วบริษัทพี่เนี่ยผมกำลังเติบโตเลย
ครับ
เห็นได้ข่าวว่า ไม่ทัน6 เดือนแล้วพาไปไม่รู้เกือบ100 ล้านแล้วอ่ะ
อันนี้ใช่ครับตอนนี้ผมพูดอย่างนี้ผมกำลังตั้งผู้ร่วมงาน หนึ่งก็คือ ฝ่ายขายทั้งสองคนน้องผู้หญิงผู้ชายคนไหนที่รักในการขาย
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง
ได้หมดครับผู้หญิง
คุณสมบัติก็คือขับรถได้ทำงานต่างจังหวัดได้
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
หน้างานไปเจอแดดได้
เจอแดดได้
ครับสู้แดดหน่อยนึงเพราะโซล่ามันต้องอยู่กับแดด รักเพราะว่า อาชีพโซล่าเซลล์ตอนนี้มันกำลังเป็นกระแสที่เกาะติดอยู่
ครับ
ทุกวันนี้คือช่วยลดโลกร้อนช่วยประหยัดพลังงานสะอาดเรายังอยู่ธุรกิจนี้อีกหลายปี
ครับ
นะครับดังนั้นก็คือว่าผมอยากต้องการ ฝ่ายขายทั้งสองคน
ฝ่ายขายสองคน
นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ วิศวกรไฟฟ้าทั้งหนึ่งคนเพื่อมาดูทางด้านการออกแบบการติดตั้งอะไรประมาณนี้ครับ
วิศวกรหนึ่งคน แอดมินพี่ต้องการไหม
แอดมินมาเพิ่มอีกสักคนก็ดีครับ
ก็คือแอดมินอีกหนึ่งคน
ครับผม
โอเค
ครับได้ครับ
ไปขายแล้วผมแบบมาไม่รู้ไม่มีความรู้เรื่องนี้ครับ
train ให้เลย
เหรอ
ถ้าผู้หญิงนี่ train ให้พิเศษเลย
ผู้ชายผมก็ train ให้พิเศษเหมือนกัน ผม train ยันไปถึงภาค entertain ลูกค้าด้วยอ่ะ
อย่าลืมเนี่ยอันนี้กองอะไร
อ๋อมันก็
ใช่ครับ
อย่างนี้ผมพาพี่หลังมาสมัครงานเป็นหัวหน้าคนงานได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
สมัครเป็นผู้ร่วมดื่มเหล้าดีกว่าครับ
อ๋อไม่ต้องทำอะไรมีหน้าที่นั่งกินอย่างเดียว
ผมสมัครเป็นเซลล์ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนั่ง
ไป entertain อย่างเดียวดีกว่าครับ
ผมสมัครเป็นเซลล์
อ๋อเป็นเซลล์นะ
เป็นนี่ครับCEO
CEO
Chief Entertainment Officer
โอเค
อ๋อ
ได้เลยนะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
มุกเยอะนะคนเนี้ย
ได้เลยได้เลยเลย
มุกกี่เม็ดกี่เม็ด
แหม สมัยรุ่นนั้นมันมี
โอเคอย่าง
อาหารเย็นหมดแล้ว
นั้นเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะ
ครับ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 
แค่นี้ก่อนดีกว่า
ทานอาหารก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ